เขาเรียกทราโบแกนนะครับ ที่เยอรมัน ที่จริงถ้าเดินหน้าคือเบรก ขึ้นหลังคือ go เอ้ย เดินหน้าคือ go เดินหลังคือเบรก อืม โชว์ funny ครับ แม่โชว์ funny ตลอด จริงกลัวครับ จริงกลัว ไปแล้วครับ พ่อไปบ้าง แล้วทาโบแกน เจอมัน เจอมัน อยู่แถวไหนเนี่ย อยู่แถวฟัสเซน เอ้า นั่นคือลูก อยู่ข้างหน้า เราอยู่หลัง ส่วนนู่นเข้าไปนั่นกัน zipline zipline แพง ทาโบแกนนี่แค่เก้ายูโรเอง แต่ไกลอยู่นะ ใหญ่เบิ่ม ใหญ่เบิ่ม ไม่รู้จะถือไหวเปล่า คงไม่ไหวแล้วมั้ง เขาคงจะด่าเอา แต่ถ้าไม่กลัวเดี๋ยวจะถือให้ดูนะครับ ป๊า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  เป็นรางรถขึ้นไป สบาย มาลองได้แค่ห้ายูโรเอง เอ้ย ไม่ใช่ เก้ายูโร ถูกดี ช่วยเรียกทราโบแกนไหม นี่ Alp Alpspitz Coaster. Oh no, we are on the tunnel. ยูฮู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 วันนี้เราจะไปแบบไม่มี no brake no brake ลุยอย่างเดียว ไม่เลี้ยวไหน โอ้ไกลเว้ยเฮ้ย ฮัลโหล Hi ครับ <laughs> อ้าว นั่นแม่อยู่นู่นอยู่เลย ไปดิ โอ้มันขึ้นสูงสัตว์ อันคันหน้าคือจอมทัพนู่น คันที่สองเป็นพี่จริง อันสามเป็นแม่ โอ้ ทาโบแกน หรือว่า Alpspitz Coaster เก้ายูโร โอ้ ว้าว มีโค้ง มีเคิร์ง มันขึ้นไปสุดลงคงปล่อยลงมาทีเดียว โอ้ย ร้อนเว้ยเฮ้ย แต่วันนี้อากาศร้อนมาก ประมาณ ยี่สิบสี่ องศา ช็อกโกแลตยังละลาย ปกติช็อกโกแลตไม่ละลาย โอ้ come on ไกลเกิน เฮ้เบ้เฮ้เบ้เฮ้เบ้ คนที่สองมาแล้ว ใจจริง ชูนิ้วหน่อยไม่ต้องจับหรอก กลัวทำไม นี่แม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 ่ ไม่มองล่ะ อ่าถึงแล้ว
พ่อบูทฟูแม็กซ์ตลอด
เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันหยุดนิดนึงตรงแรกอะตรงแรกอะมัน
เป็นไง Have fun
อ่า มันจะออกได้ไง
นี่ ตั๋วหนึ่งใบนะครับ
พี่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 
เก้ายูโร
ทำไงไหม
เก้ายูโร เก้ายูโร ซื้อมาสี่ใบ
เครื่องจับตั๋วไว้ในมืออยู่งอมงอมงอมก็กดตั๋วไปก่อน
<laughs> ที่ไหนไม่รู้แถวนี้เรียกว่าอะไรนะ ฟาเซน search เอาแล้วกัน
พี่ฟูแม็กไหม
นัสเซแวกโอเค เฮ้ย เดี๋ยวลงทางไหนเนี่ย อันนี้ที่แบบเขาขึ้นไปนู่น เออ ที่เขาขึ้นไปข้างบนนู่น แพงแพงอันนี้ ตั้งห้าสิบปอนด์ต่อคนเนี่ย เราเลยไม่ได้ขึ้นเนาะ แพงไป วาย เออ ห้าสิบยูโร ไคเดอร์อาร์เทนดูจุกินว่าดูแบบไม่รู้แปลว่าอะไร หรอ อย่าไปจับมันนะ นี่นี่นี่ อ๋อเนี่ย อันนี้คือที่ขึ้นไป ที่เป็นอันหยังวะ โอ้ ถ้าหน้าหนาวมามีฝนด้วย เอ้ย มีหิมะด้วยจอม winter ขึ้นไป ชื่ออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ อ๋อ มีสกี มีสเกอร์สแกร์ นี่มันมีจุดที่ขึ้นได้เนี่ย ขึ้นได้ A B C ตุ๊ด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  zipline น่ะเหรอ สูงสุด หรือมันขึ้นไปทุกอย่างมันนั่นน่ะ
ไม่นะก็แค่ zipline นั่นแหละแล้วก็มีร้าน
ใหญ่บึม
ไม่อันเนี้ยต้องต้องลงมันต้องลง
อาหาร
tunnel ด้วย
ไม่แล้วไอ้ห้าสี่สามสองหกนี่คืออะไรอ่ะ
หลัง tunnel นะเริ่มเร็วแล้ว
แม่ว่าทางเดิน
เพิ่งมา ไป
ใช่
เออ หรือว่ามันเป็นเป็นที่ขายตั๋ว เดี๋ยวไปเอ๊ะราคาอยู่ข้างล่าง ไปส่องให้เขาดูหน่อยราคาราคา อ่ะ ใครอยากเห็นราคานะ เดี๋ยวส่งราคาให้ดูนะ นี่นะ นี่นะ อันนั้นนะ Ride and fly อ๋อ walk and fly เห็นไหม ตรงนี้ Ride and fly แต่เราไปนี้เมื่อกี้ Coaster เก้ายูโร ไอสิบเจ็ด อายุสิบเจ็ดกับอายุแปดขวบ อ่ะ หกถึงสิบหก สามถึงเจ็ด ก็คือถ้าอายุ สิบเจ็ดอ้าวอ๋อ นั่นคือหกถึงสิบหก สี่สิบเอ็ด Ride and Fly แล้วก็ห้าสิบเอ็ดยูโรผู้ใหญ่ Walk and Fly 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 นี่ให้เดาก็คือเป็นชื่ออะไรนะ ไอ้นั่นอะ zipline สองอย่างห้าเอ็ดแต่เราเล่นอย่างเดียวเก้ายูโรคือจอม นี่เหรอไหน คือมันสูงสุดนี่เหรอ ก็คือหนึ่งกิโล ลงมาเรื่อยๆ นี่เหรอ สี่สิบ กิโลเมตร per hour Kreisel Brook Tunnel Kreisel again Action Photo อ๋อ มันมี อันนี้คือชื่อเขา ถ้าใครจะมานะครับ Wandertology อาลาเกาเนี่ยเหรอ อ๋อ ถ้าใครจะมาก็เอาเอาเอาลองดูลองดู